สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ คุณได้ Ace of Pentacles กลับหัว ส่วนเขาได้ King ถือดาบกลับหัว วันนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะคะ อาจจะกลุ้มใจเรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ที่มันอาจจะไม่แน่ไม่นอนในช่วงนี้ แฟนได้ King ถือดาบกลับหัว เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็มีความสับสนนะในชีวิตช่วงนี้ มีการตัดสินใจยากๆ แล้วก็อาจจะใจร้อนด้วย อาจจะเอาแต่ใจนะคะ อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่ Worth Waiting for แล้วก็ There's Something Better เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ต้องให้เวลาตัวเอง แล้วก็ให้เวลาคนรักก่อนนะคะ คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำเรื่องของความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งไปชอบใครหรือว่าอยากจะไปลงหลักปักฐานกับใคร เพราะว่าพลังงานยังไม่ดีทั้งคู่เลยนะคะ